สมุดอ้าวย่อหน้าใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วแต่เทคโนโลยีเปลี่ยนไปแต่จิตใจมันลำบากลงมันต่ำลงอันนี้เป็นห่วงนะก็ดีใจนะที่พวกเรายังรวมกันได้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันสั้น มันเร็วนะผมไปดูปราสาทหินนี่มันบอกเป็นพันปีอ่ะมันแป๊บเดียวพันปีที่เราเห็นเพราะฉะนั้นไอ้แบบถามว่า100 ปีเนี่ยมันแป๊บเดียวนะครูว่าครูยังเป็นเด็กตอนนี้มันเป็นเด็กไม่ได้แล้ว ปีนี้อายุ56 56ตอนนี้ย่าง57แล้วเห็นไหมช่วงเวลาแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นที่คุณยังเจอกันยังรักกันยังมีอะไรเนี่ยครูว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจนะแล้วยังรวมกันได้เนี่ย ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะแล้วก็ไอการที่เรารวมกันได้เยอะๆเนี่ย สิ่งที่ดีก็คือมันช่วยเหลือกันได้ นะบางคนถนัดทางนี้นะบางคนถนัดทางนั้นก็ขอความช่วยเหลือกันมันก็เป็นประโยชน์นะ ก็ไม่มีอะไรนะครูก็อยากจะบอกว่า อยากจะให้เรา ลองคิดดูทำยังไงที่จะ ให้รุ่นน้องนะซึ่งต่อไปเนี่ยเขาก็คือกำลังของประเทศชาติใช่ไหม อย่าลืมนะ คุณจบไปแล้วนะเรากระจายไปเราก็ส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาประเทศตอนนี้เด็กปีหนึ่งนะเข้ามาตอนนี้เหลือกี่คนพี่ที
พิธี
จากสองห้องสมัยก่อนห้องละ40มี2กลุ่มเข้ามา2ห้องก็80ใช่ไหม มันก็จะ แล้วแต่ก่อนมันไม่ใช่ห้องนึงมันไม่ใช่40มันเป็น45ซึ่งถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดจากนโยบาย
เบาหวิว
นะ ของผู้ใหญ่ด้วย
แก้วอีกใบเนี่ยผสมเล่น
ที่เขาออกไปเช่นอยากจะเรียนอะไรเรียนโดยไม่ต้องสอบเรียนโดยการบูรณาการ
แดง ไม่มีแก้ว น่ารักนะเนี่ยคน
มันหลายเรื่องนะ
น่ารักนะเนี่ยคน
ประเทศไทยถึงได้อยู่อันดับ8ของในการศึกษาเราถึงได้ล้อหลังเขาอันดับ8นะอันนี้คือสิ่งที่ครูบอกนะแต่ก็ไม่ได้ท้อถอยนะครูก็คิดนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำยังไงนะที่จะทำให้แผนกนะแต่ในแผนกเนี่ยมันวัตถุเนี่ยมันเจริญนะแต่ตอนนี้เราจะต้องสร้างคนขึ้นมาใหม่นะแล้วอย่างเนี้ยก็คนรุ่นใหม่เนี่ยก็พูดถึงก็เป็นห่วงนะ ที่ดูในเว็บในอะไรต่างๆที่อะไรนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่ามันมีบางส่วนที่เธอยังไม่รู้นะ ลึกๆนะมันมีบางส่วนที่ทำให้ระบบ ให้มีการเช่นบังคับไถเงินกินเหล้านะสารพัดนะ มันเกิดจากเด็กบางคนที่ไม่จบการศึกษาแล้วไปเป็นกำเลพวกนี้น่ากลัว นะแล้วก็ยังแฝงตัวอยู่เยอะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้นโยบาย นะของวิไลเขาใครที่ นะมีเรื่องอย่างเช่นไปฟันกันมีอะไรต่างๆเขาก็ต้องย้ายสถานที่เรียน นะบางทีไม่จบอย่างนี้แล้วก็มาอ้างว่าเป็นนักศึกษาแผนกช่างก่อสร้างนะเอาโลโก้ไปทำนะอันนี้ก็เป็นหน้าเป็นห่วงเพราะนั้นก็ครูไม่ได้นั่นนะครูก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ก็ มองภาพตั้งแต่ สอนมาตั้งแต่30กว่าปีนะก็เห็นว่า ตอนนี้มันถอยลงนะวัตถุมันเจริญขึ้นนะแต่คนมันถอยลงนะอันนี้เราจะทำไงมันไปโทษใครไม่ได้มันต้องโทษสังคมนะสังคมนะไม่ได้ชี้แนะนะอะไรคือไม่ให้ทุกคนได้ใช้สมองนะให้ทุกคนได้เอามันอย่างเดียวนะกูเอามันอย่างเดียวแต่กูไม่ได้เคยใช้สมองว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดคือไม่ได้ใช้สมองในการวิเคราะห์นะเพราะต่อไปพวกเราประเทศเราจะลำบากนะเราจะสู้ใครก็ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามจะเป็นพม่าจะเป็นเขมรเขมรมันยังชนะเราเลยนับภาษาอะไรแต่ถามว่ามันไม่มีอะไรต่ำสุดโลก มันต่ำสุดแล้วมันก็ต้องขึ้นมันเป็นธรรมชาติเพราะนี้ก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครูก็มองเป็นธรรมชาติแต่ เราต้องช่วยสังคมนะเราก็ตอนนี้ในแผนก นะเราก็มีครูอยู่ นะตอนนี้ก็ใกล้จะเกษียณนะก็มีอาจารย์ศิริภาน่าจะทัน ไหมอาจารย์ผู้หญิงนะจะอีก2 ปีแกก็จะเกษียณแล้วนะอาจารย์ศิริภาอาจารย์สุชาติตอนนี้อาจารย์สุชาติเป็นหัวหน้าแผนกนะก็สลับครูก็เป็นมาก็ให้กันสลับกันบ้างนะอาจารย์สุชาติแล้วก็ครูนะที่เป็นหลักๆก็มีอำนาจอาจารย์อำนาจนะที่เป็นข้าราชการก็มีอยู่4 คนนะนอกนั้นก็มีอาจารย์สุธีก็เป็นครูพิเศษสอนอีกเท่าไหร่3 คน เพราะนั้นในแผนกก็จะมีอยู่7 คนใช่ไหม7 คนเพราะนั้นก็พยายามนะครูก็พยายามที่จะถ่ายทอดถึงจะดุบ้างอะไรบ้างอย่างอาจารย์สุธีเนี่ยจะโดนประจำนะแต่ไม่ได้ดุเพราะเกลียดนะก็ เป็น ให้เขาอยากจะให้เขาเป็นตัวแทนนะเพราะต่อไปเนี่ยมันไม่มีใครแล้ว นะบทครูรุ่นครูแล้วมันก็หมดแล้วนะมันก็จะต้องเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาตอนนี้ถ้ารุ่นใหม่นะยังไม่สานต่อสิ่งที่ นะยังสอนยังแบบ ยังเละเทะอยู่อย่างนี้ต่อไปมันก็ลำบากนะแต่ครูก็ยังเหมือนเดิมนะยังกรี๊ดได้ ครูได้ไม่ได้เลยนะคือ เข้ามาเรียนก็คือเรียนนะก็ต้องเหมือนเดิมอ่ะครูสไตล์ไหนสไตล์นั้นแต่ถามว่าถ้าไม่ตีทำอย่างอื่นนะทำได้เยอะแยะ นะอ๋อมึงอยากเมาเหรออ้าวปั่นจิ้งหรีดตั้ง50 รอบได้เมา
วิ่งรอบสนามครับรอบสนาม
เออ
วิ่งรอบน้ำเลยเหรอวะ
ก็มีอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ้า สุดท้ายแล้วนะสิ่งที่ครูอาจจะล่วงเกินเราไปอาจจะทำโทษอะไรต่างๆเราบอกว่าก็อโหสิให้กันนะแต่บอกได้เลยว่าไม่ได้ทำเพราะเกลียดนะครูทำด้วยความรักแล้วก็ตั้งใจนะเพราะว่าครูถือสุภาษิตถ้าทำผิดก็ต้องลงโทษนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันนะไอ้สุภาษิตนี้มันไม่ได้ลงโทษมันก็เลยลำบากนะอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะแล้วก็การเป็นครูเนี่ย นะ มันไม่เหมือนอาชีพอื่นนะ มันเป็นไงสิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็เห็นพวกเรา นะประสบผลสำเร็จนะมีอาชีพที่มั่นคงอันนั้นแหละคือสิ่งที่ครูภูมิใจนะวันใดที่เห็นพวกเรานะไปมีติดคุกติดตารางในต่างอันนั้นก็สะท้อนใจนะ ก็มีเท่านี้นะก็ดีใจนะผมก็ ก็เป็นงานที่สองก็ดีใจที่ได้มาพูดจริงๆกำลังทำงานอยู่ที่บ้านนะอันนี้โทรไปเห็นสายค้างครูก็โทรแล้วก็โทรกลับโดยมารยาทถ้าสายค้างนี่ครูจะโทรกลับนะแล้วก็ไตรรัตน์ บอกจะมาได้ไหม ก็ต้องขออนุญาตผู้ปกครองบอกโอเค บอก ก่อนมาก็มันธรรมดานะ เราก็ต้องเกรงใจใช่ไหม แต่ถ้าอยากย้อนอดีตได้นะอยากเป็นโสด
อยากปี้หมอไหม
วันนี้นะสมมติว่าวันศุกร์ปุ๊บ
อยากตีหมอไหมอยากตีหมอไหม
นะ อยากจะไปเชียงใหม่ก็นั่งเครื่องบินไปเที่ยวใช่ไหมแล้วก็นั่งกลับแต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าหนึ่งลูกนะพอมีลูกแล้วเรื่องสำคัญนะ เราจะต้องทุ่มเทให้เขานะอย่างน้อยนะเราจะต้องเริ่มการเรียนนะเพราะฉะนั้นฝากไปด้วยในฐานะที่พวกเราต่อไปคงต้องมีครอบครัวนะครอบครัวนั้นเป็นหลักนะ ครอบครัวเนี่ยเป็นหลักนะพอมีลูกเราก็ต้องดูแลนะอันนี้เราถือว่าเราสละแล้วนะสละแล้วแต่หลังจากนี้แล้วถ้าเป็นอิสระก็จะบวช อยากจะบวช เพราะว่าถ้าบวชแล้วก็จะต้องปลีกวิเวกใช่ไหม ไปอยู่มีกติเล็กๆนะกวาดวัดเสร็จแล้วก็ เลี้ยงไก่ พอแล้วขันเช้าๆเวลาปลุกนะก็ไม่มีอะไรพูดเล่นนะ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ ก็ต่อไปขอเชิญ อาจารย์สุพีครับ ช่วยขึ้นมากล่าวอะไรนิดๆหน่อยครับในฐานะที่เป็นทั้งรุ่นพี่แล้วก็อาจารย์ของพวกเราด้วยครับ